สวัสดีครับ วันนี้ Thunder Game Review นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเกม Saints Row 2 นะฮะโอเคฮะเกมนี้ก็โอ้ สุดๆนะคือมันจะมีภาค3นะ แต่ก็ ตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะเดี๋ยวถ้ามีภาค3เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบรีวิวนะฮะโอเคฮะ ฟังเพลงของมึงมานะกด start ฮะ ก็กด new game นะ นะฮะระดับเนาะโอ้ normal ดีแล้วในกูตาย เมื่อกี้เพลงอะมายุ่งมาบังยังยังไปจะมังยังรังนะเมื่อนะ มันสเปงปรุงปั้มเบ่ง โหเมื่อกี้ถ้าผมยังไม่ถ่ายนะ ตอนเมื่อกี้ที่ผมยังไม่ถ่ายเนี่ยเพลงไม่ห่างกว่านี้มีโยโย่มิเตอร์ปอมปอมปอมมันนะ ดูเบอร์บ้าบ้านะผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะเพลงอะไรไม่รู้นะเบอร์บ้าบ้า เบอร์บ้าบ้ากูรู้มึงจะพูดว่าอะไรเบอร์บ้าบ้านะ เบอร์บ้าบ้านะฮะ เบอร์บ้าบ้าอีกแล้วกู ขออนุญาตนะฮะปรับมุมกล้องนิดนึงนะโอเคนะเสียงตีตำรวจนะมันก็คว้างรีโมททิ้งนะโอเค แล้วก็บอกมึงคว้างหาพ่อมึงเหรอฮะ เรียกไปดูนักโทษแล้ว ฮะทำไมเหรอนักโทษมันกินปาท่องโก๋เหรอต้องตีมันให้ปาท่องโก๋มันแตกนะกดข้ามแล้วมันไส้ไอ้สัตว์กดข้ามดิ โอเคฮะโหลดกันนะฮะโอ้ อย่างไรเนี่ย โอ้ต้องไปดู Fallout 3 นะของพี่ผมนะนี่อะไรเนี่ยก็คือการแต่งตัวนะฮะเดี๋ยวไม่ใช่แต่งตัวดิทำอะไรวะ เขาเรียกอะไรเนี่ย โอ้ female คืออะไรวะโอ้คือโอเพศนะโอ้ทุยหน้ามันยังโคตรโคตรร็อกเลยฮะเอ้ยพร้อมเตีย race อะไรวะเนี่ย Asian โอ้ Asian นะเราต้องเล่นเป็น Asian โอ้โหทำไมหน้ากูล้าวๆนะไม่เป็นไรฮะอันนี้หน้ายังขาวใสโอ้ เซ็กนะฮะโอ้ไม่ใช่ละกูอะไรเนี่ย วายสัตว์อ้วนแมวโอ้ bodybuilder นะโอ้
ซูโม่ ซูโม่กิ๊ก
เอสนะฮะก็เราเอาก็ต้องเป็น young นะเดี๋ยวลองดูแก่เหี่ยวนะแต่แมว young อะดีละ ไปอันนี้อะไรวะ body shape อะโอ้โหกล้ามกู อุ้ยสัตว์นมไอ้สัตว์โอ้ยไหนวะ เนี่ยผมไปทำศัลยกรรมมาโอ้โหนมโตไอ้สัตว์นมเบี้ยวอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้แม่งมีเซ็นเซอร์ด้วยโอ้โหโคตรล็อกเลยไอ้สัตว์นมแบน นี่ใส่ยกทรงอีก โอเคฮะ ก็ไปนะ face เอา face อะไรวะ
แท็บเล็ต
หน้าผมดีแล้วโอ้โห ก็ผมไม่อยากแต่งอะไรมาเดี๋ยวมันเสียเวลาก็ต้องเปลี่ยนไปที่กระบาลนะอะไรวะ วายหนูเป็นตุ๊ดทุยถ้าเอาผมเมื่อกี้มาติดนะโคตรใช่เลยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ผมไอสัตว์กูเป็นครูไงวะไอสัตว์ครูใหญ่แล้วเหี้ยโอ้ยสัตว์ กูเหี้ยโอ้ ผมไม่ดูไม่ได้นะโอ้ยมึงผมนี้กูดีเอาเข้าไปนะเฮ้ยอันนี้ นี่ก็ผมนี่กูหลอกนะฮะก็ต้องเอาหนวดเขามาด้วยนะผมชอบหนวดเขานะไม่เอาอีกตึก นี่มีหนวดมีเขานิดนึงนะเพื่อความหล่อเหลาของตัวเองนะเดี๋ยว คือผมไม่เอาหนวดนะผมเอาเขาอย่างเดียวแล้วกันนะ ผมไม่เอาหนวดผมเอาเขาอย่างเดียวนี่เขาก็ต้องมีหนวดนิดนึงนะฮะโอเค แล้วกูวะฟังเสียงนะ
What I wouldn't do for a decent pint around here.
ถ้าจะได้ยินหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าเสียงนี้ออกพระเอกนะนี่พระเอก
That mute shit was getting old.
นี่พี่ตัวเบเบโบเบแล้วแบบนะอันนี้ก็เป็นพวกวัยรุ่นเก่าๆนะโอเคอันนี้อะไรนะ
What esto es mío.
อะไรนะ
Mute shit was getting old.
เดี๋ยว
What esto es mío.
มีโนพ่อมทีฮะอันนี้เป็นอาบังนะ
You like, yeah, I am this good.
No I am a fucking dick
Can't win 'em all, unless you're me.
<laughs> เลือกเสียงผู้หญิงได้ด้วยนะโอ้โคตรล็อกเลยไอ้เอา มา
Keep an eye out for trouble.
อันนี้ผู้หญิงปกตินะก็คล้ายๆอีดอกทั่วไปนะ
I ain't messing around this time.
อันนี้พวก แรปเปอร์ผู้หญิงนะอันนี้
Just like old times.
โอ้ตามก็มึงแก่ไงแสดอันนี้เมื่อกี้ เสียง
These lads have no idea who they're dealing with.
คือเดนวิดนะ
Keep it real, man.
อ่ะ อันนี้ผมเอาพวกวัยรุ่นนะพวกเก่าเจ๋งนะโหอันนี้เนี่ย หน้านี่หน้ากูปกติเฮ้ยกูโกรธด้วยโหหน้าแม่งโกรธเลยฮะโหแม่งหน้าโคตรทุเรศเลย อันนี้โดนต่อยกับโดนต่อยหน้าโหตากูบอดไปข้างนึงโอ้โหแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮ้ยอันนี้แบบเคืองๆนะ อันนี้ปัญญาอ่อนนะโหแม่งหน้าบานแล้วทุยโดนแหกปากอ่ะอันนี้หน้าแบบปีศาจไออีวิวบอกนะเปียฟูนี่กูกลัว ปาต้องโกกูโดนแดกแล้วไม่ใช่แล้วกู อันนี้ต้องนึกราคาปาต้องโกเท่าไหร่นะไม่ใช่แล้วกู happy กูได้ปาต้องโกมาเป็น10 อันนะ เฮียอะไรวะจูบปากกันไหมดูปากมันนะ ถุยไอ้สัส อันนี้ปัญญาอ่อนนะอันนี้แกล้งยิ้มมาแม่งปัญญาอ่อน insane อันนี้กูต้องเอาหน้านี้นะ โอเค
You know who I am?
ถุยสัส
That mute shit was getting old.
โอเค ดูไม่ได้กูหน้ามันเดินดีแล้ว เดี๋ยวอันหน้ากูโกรธแล้วกันนะหน้ากูเคืองอะอะไรวะเนี่ยนี่ไอ้สัตว์เดินผู้หญิงอะด่าจะเอาผู้หญิงไอ้สัตว์ นี่โอ้ยผู้หญิง นี่อันนี้ต้องบิดตูดนะดูตูดนะดูตูด ไอ้สัตว์เอ้ย ปึงปึงดึงดังอะปึงปังแล้วดึงดัง ดึงดึงโอ้ ตูดไม่โคตรเด้งเลยโอ้นี่ swinging
5 นาทีกว่ายังอยู่ชุดอยู่เลยไอ้ฮอก
swinging นะนี่ผู้หญิง swinging นะเราต้องเดิน swinging นะโหไม่ใช่แล้วกูเดินนี่กูเดินล็อกๆอะ crazy เนี่ยก็กูแขนกูมีปัญหา ย่อยอ่ะ <laughs> โอเคบ้าดีอะสไตล์ก็สไตล์เดียวนะ
Way to go.
โอเคอ่ะ
Let me give it up for you. You all right by me.
ผู้ทุย
Hey.
เอ้ยนะฮะ
<laughs> Hey.
ซ้ำ ไอ้นั่นกูไหมโอ้โอ้บอกไอ้นั่นกูใหญ่นะ
Keep up the good work. It's a pleasure.
To me.
ไอ้เหี้ยอินดี้ว่ะ
Hey.
นี่มันต้องอันนี้โชว์ความใหญ่ฮะนี่นะไหม
Fuck you.
โอ้ใช่เลยกู
Fuck you. You can't touch me.
ถุยไอ้สัตว์อินดี้
You dead.
อยู่เดย์เดี๋ยวพ่อมึงตีเดย์ไอ้สัตว์
Oh, now I know you didn't say that shit to me.
ไม่เหี้ยผู้หญิง
Baby, you give me a chance, I'll be riding you all night long.
ไม่มันต้อง ท่านี้ เราไปใกล้คนนะใช่เลย คือเหมือนคนบ้าคนหนึ่งนะโอ้ไปแล้ว โอเค jailbreak อ่ะมันบอกให้ jailbreak ก็คือกูต้อง
Yes.
ฉันจูบปากงั้น กู จูบปากกูหับพอมนะ
Be careful, doctor. Patient's dangerous.
นี่กูอยู่โรง พยาบาลแล้วกูอยู่โรงแรมการซ้ำกันนะเนี่ย
You got anything you want to say to the judge, you better start thinking of it now.
นี่เดี๋ยวสัก พักกูจะมาดูไอ้
You're wasting your time.
กล้วยของมึงไง
Let's get a hold of Troy.
มันใหญ่ขึ้นไหม เอามาดูกล้วยกู กดข้ามสิสัส
Hey.
รอนิดนึงนะ loading เริ่มมาทำอะไรวะ เราก็ต้องเดินแบบยาอ่อนนะ เสือเขาเป็นยาอ่อนเลย สัตว์เลย ต่อยมันเลยโอ้โหต่อยหมอโอ้หมอมาต่อยกูตัวไม่ ก็กูล็อกอ่ะ เราก็จะ คุยกับเพื่อนนะ
You can either try to sneak out through the roof or try it out the front.
กู สแบล็กด้วยปุ่มดาบบูบูเฮียนะ เอาเนี่ย อ๋อชุดโยพาเนี่ยคือจะไปทางไหนอ่ะโอ้ก็เราก็ต้อง ซ้อมมากันนะเดี๋ยวผมให้ดูนะเราก็ต้องเดินท่าปัญญาอ่อนนะ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งไม่พากูไปหาสู่เส้นทางสว่างอีกอ่ะกูถีบประตูก็กู
Yeah, it's a dream come true.
ล็อกอ่ะนี่
Now let's move.
เฮ้ยตำรวจ หัวตืดมานะฮะสวยแล้วกูทำไงดีทำไงดีมีไม้ก็เก็บไม่ได้กู โอ้ ผู้หญิงไม่มีกระจี
Baddest motherfucker in Stillwater.
เอียวนะ ผมนึกว่าเป็นคำว่าคอวยนะ ฮะ
Follow me. I know the way out.
ไม่กล้าพูดนะไปเลย ไอ้สัตว์เปิดดิ ไงก็กูล็อกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
Okay, we gotta climb these pipes up to the roof.
ดิรอกูด้วยไอ้สัตว์กูจะแซงมึงอ่ะโอ้โหไม่ได้ฮะไปเลยรอกูด้วยดีเอาโดด ดิ
So you remember my brother? My guy or my ocho.
โอ้โห กด X กระโดดฮะอันนี้เป็นแบบ basic หลักนะเนี่ยโดดดิไอ้สัตว์เดี๋ยวกู ซ้ำตูดมึงไอ้สัตว์เอ้ย
So what are you gonna do when you get out of here?
เดี๋ยวมึงโดนท่าซ้ำกูตูดกูนี่เดี๋ยวโดนดูโอ้
Let's not get shot
โอ้
Baby, you give me
โอ้ไม่ใช่แล้วกูไอ้สัตว์
a chance and I'll be riding you all night long.
ขึ้นมาเลยมึงเนี่ย ไปอ่ะกด LS นั่งนะแล้วมียายเป็นมุมนะเป็นสไปเดอร์แมนนะเราก็จะพูดถึงเรื่องสไปเดอร์แมนอีกรอบนะช่างแม่งเถอะ กดกระโดดนะกระโดดขึ้นมาแล้วกระโดดมาแล้วก็จะเจอทหารไก่คนนึงนะก็จะแอบเดินเอ้ยแล้วก็จับแม่งเลยฮะไอ้สัส ไม่กูจับแล้ว เข่าลอยฮะคอยเหล่าฮะเข่าลอย เว้ยกด B ฮะกด B ครั้งนี่เลือกปืนนะโอ้ทุยมีกระสุนแค่เนี้ยพ่อมเสียมีกระสุนน้อยกระตึกกระตักกระเต็กนะฮะ เราก็ต้องทำอะไรวะ อย่าเอาไม้ในสติ๊กมาสู้กูโอ้ยสัสไม่เอ้ยฟาดไม่ให้ขี้แตกเลยฮะเอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยปืนพกคู่ฮะโอ้โหโคตรล็อกเลยฮะปืนโคตรล็อกฮะปืนกูล็อกอะ ปืนนี้กูล็อก ทำไงดีวะ อ๋อถ้ายืนนิ่งๆค้างนานๆเราก็จะเติมกระสุนให้นะแล้วให้กูไปไหนวะอ๋อตรงเนี้ยตืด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 
I think we might pull this off. Glad you had so much faith in your plan.
ไปนะอูนะอ๋อก็ต้องมาตรงนี้นะโดดนะโดดโอ้ ไอ้สัตว์ แม่งพระเอกแม่งปัญญาอ่อนนะก็ช่างมันนะ
We're not out yet.
เพื่อนกูมาช้าจริงนะเดี๋ยวกูก็ซ้ำตูดมึงนะโหนูแม่งมากันแล้ว abandon พ่อเดี๋ยวมันก็ไม่ยอมเดินตามกูอะแล้วให้กูทำยังไงอะ ยังไงให้กูซ้ำมันเหรอฮะอ๋อมันโดนซ้ำอยู่นะเราก็ต้องยิงช่วยนะปัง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 พ่อมันตายนะไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์เพื่อนกูเหรอปัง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 นะครับเดี๋ยวเราดิไอ้เนี่ยมึงก็ช้าไอ้แซ่มึงรู้ไหมโอ้กูเหนื่อยฮะวิ่งไม่ได้แล้วโหไม่มีแถบค่าเหนื่อยเลยนะเนี่ย บอกกูทำไมเนี่ยค่าเหนื่อยเนี่ยกูไม่อยากได้แล้วชิบหายแล้วกูวิ่งเสียโอ้โหก็ต้องเอาปืนลูกซองมานะหยิบปืนลูกซองไอ้สัตว์หยิบมาดิเอามี8 นัดพ่อจริงฮะมีแค่เนี้ย ทำไงก็วิ่งเสียตื้อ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 อ่ะ อ๋อกด RX เพื่อเล็งนะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฮอยิงแม่งเลย ไอ้เนี่ย พ่อมึงโอ้ลูกซองกูล็อกนะโห เราก็ต้องลงแบบล็อกๆนะฮะลงแบบล็อกๆก็คือโดดมันลงมาเลยหัว เอ๊ะโอ้โหรถเยอะด้วยกูชิบหายละทำไงนะเนี่ยกด RB เพื่อสปินโหกูวิ่งก่อนมึงที่มึงจะบอกกูนะฮะไปตรงเนี้ยตื้อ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 จับมันค้างนะเพื่อนเราจะได้เอามาเป็นแบบ ตัวประกันนะยิงเลยฮะ เอา แป๊บพ่องเลยเส ไอ้สัตว์กระสุนหมดชิบหายแล้วกูทำไงฮะก็ปืนกลมันนี่ต้องยิงมันเอ้า ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ควายนี่สู้กูไม่ได้นะเพื่อนตามมาเร็วจ้าเร็วเซ่แซ่ยิงแม่งแล้วปราปะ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 ราปะปะปะราปราปราปะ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 ปราปะอ้าวกระสุนกูหมดแล้วชิบหายปะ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 ยิงให้รถปึ้มแล้วปะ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 พอตายโอ้ย กระจุยกระจาย พลิกล็อกกันหนาดูมึงจะเอาสเปรย์พริกไทยฉีดหน้ากูเลยเสียด แล้วมันก็ล้มฮะมันโง่อะ ปอกปอกปอกไอ้เสียดกระสุนหมดหมดแล้วกูแล้วก็ต้องตีกระบาลมันนะด้วยไม้ยูโดเอ้ยไม่ใช่ไม้กระบองฮะ วิ่งแล้วโอ้โหมันยิงกูแล้วไม่จริงหนูไอ้เพื่อนแม่งก็วิ่งช้าจังครับเอาไงเดี๋ยวเนี่ยโอ้โห ฉายยิบชิบหายละทำไงดี เฮ้ยไอ้เพื่อนมึงอะวิ่งช้าไอ้แซ่แล้วกูทำไงหยิบปืนเข้ามายิงมึงเหรอไอ้แซ่เอาปืนกลมามึง นี่ก็ได้ลูกซองมาแล้วกูวิ่งเสีย เอาไปดี ไปหานะ เอาลูกซองเหรอไอ้แซ่ ยิงกูไม่ได้นะวิ่ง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  วิ่งสิแซ่อู้ไม่มาแล้วหนู เอ้าอุ้ยจอดไอ้สัสยิงเพื่อนเองมึงขวางกูเองอะไอ้สัสเลยจอดเพื่อนนะโคตรเท่อ้าวณสุดท้ายเมื่อกี้นี้เติมดูสิ ถ้ากูล็อกอะโอ้โดนยิงไข่อ๋อ เอากระทืบแม่งนะโอ้โหไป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 เร็วๆดิเร็วๆไอ้ควายไอ้เพื่อนควายไอ้เวรไอ้ควายไอ้ส้นตีนนี่แล้วก็ต้องมาตรงเรือที่เรือนะโอเคครับจบ part แรกก่อนนะฮะเดี๋ยวไปต่อ part 2นะสวัสดีครับ